สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันศุกร์พี่น้อง วันศุกร์ทั้งวัน วันศุกร์เบิดมือพี่น้องเอ้ย วันศุกร์วันที่6 6ทั้งวันครับวันนี้ พาพี่น้องมาดู มาชมรถขุดสายส้มกับสายเหลือง หรือว่าหนุ่มตีครับ หนุ่มตี สองค่ายโคจรมาเจอกัน นี่เป็น Sany sy200c ครับ เจอกับ Develon by Doosan ต้องทอยต้องทอยดินเอานะครับ หรือว่าโยนนั่นเอง อาจจะส่งไกลนะครับ รถขุดขนาด20 ตันกับ22 ตัน นะครับโอ้ ถ้าเป็น 200A นี่ดูซานนี่ก็20 ตันครึ่งครับนะ 200C ก็ Sany 20 ตันครึ่ง พอๆกันแต่ว่า220นี่ก็ตีไป22 ตัน ดูนี่ครับ อยู่ข้างล่างก็ตักเหมือนกันนะครับขุดเหมือนกัน220ครับนี่ Develon by Doosan 200C นี่ยืนอยู่คันเดียวเลย ร่วมด้วยช่วยกันครับ จะมีน้ำซึมใต้ดินมานิดๆ ดูหลายๆมุมน้องดูหลายๆมุม อากาศร้อนเหมือนเดิมครับวันศุกร์วันนี้ แต่ว่าท้องฟ้าแจ่มใส พายุน่าจะออกไปแล้วครับ มาดูกันใกล้ๆหน่อยเมื่อกี้ดูกันไกลในภาพรวม เครื่องไดเรกกับเครื่องคอมมันเร็วครับ งานขุดบ่อใหญ่ ก็ต้องขุดกันอย่างนี้เลยพี่น้องต้องใช้หลายคัน วันก่อนในวิทน้ำออกนะ ตรงนี้นี่มองทะลุเข้าไปนี่ ถ้า ไล่นับมันเป็น10 คันเหมือนกันครับนะ200A นะตัวนี้ อายุอานามน่าจะหลายปีครับนะ โอ้เมื่อกี้เขาใหญ่นะ ถ้า Doosan นี่ผลิตที่แดนเมืองโสมครับ ว่า Made in South Korea ส่วน Sany 200C นี่ Made in China ครับ <laughs> ดูอยู่ข้างล่างก็มีได้บอก สังเกตที่ท้องฟ้าครับ ท้องฟ้านี่แจ่มใส จะมีก้อนเมฆสีดำๆก็นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูก้อนข้างบนนะน้องนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายจะ <laughs> เทวดาจะปล่อยฝนลงมาไหม วันศุกร์เบิดมื้อเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 6 ดูรถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ โอ้ 200C นี่ยืนอยู่คันเดียวเลยตรงนี้ Develon ตรงนี้ 3 ครับ รถขุดสายส้ม โยนเข้าไป รถดำก็วิ่งกันครับอยู่ในบ่อ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อขุดอ่างเก็บน้ำให้เสร็จนะครับ ตรงนี้ต้องเสร็จไว เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาครับ เดี๋ยวจะทะลักมา เสียงปั๊มไม่มีดังนะ K3V น้อง ใช้ K3V ทั้งหมดเลย แต่ว่า Doosan นั้นใช้ของ Doosan นะครับ แต่ว่า K3V เหมือนกัน ผลิตที่เกาหลีใต้ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนหน่อย วันก่อนมานี่ดินเปียกหมดเลย เดินไม่ได้น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ดูอีกมุมหนึ่ง 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขา Sany sy200c Develon by Doosan 220A-2 ก็ 0.92 ครับ แต่อยู่ใกล้ๆนี่เป็น Doosan นะ ถ้าดูลึกๆดี dx200A ครับ เดี๋ยว ดูก็ดูในภาพรวมเยอะครับ ถามว่ารถขุดเนี่ย อาชีพขับรถขุดดีไหม ขับรถขุดเงินดีนะพี่น้อง ขับรถขุดนี่ณปัจจุบันนะณบ่อนี้นะบ่อนี้คนขับน่าจะได้ประมาณ 20,000 นะครับเดือน 20,000 หน้าฝน นี่โซนภาคอีสานนะครับก็อยู่ประมาณนี้ 17,000 18,000 20,000 22,000 นะครับ 25,000 เต็มสูบ แต่ถ้าแถวตะวันออกนี่ได้เยอะครับนะเป็นชั่วโมงแถวจันทบุรี แถวจันทร์นี่จ้างกันถูกไปจ้างกันแพงนะพี่น้อง ขับรถนี่ โอ้ชั่วโมงละ200ก็มีครับนะคนขับนะ คนขับชั่วโมงละ200นะขับ8 ชั่วโมงนี่ 1,500 1,600นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับ คิดกันเป็นชั่วโมงเลย แต่ถ้าโซนภาคอีสานนะโซนบุรีรัมย์ก็จะ ตกชั่วโมงละ100นะครับ อาจจะไม่ถึงชั่วโมงละ80 บาทนะครับช่วงนี้ นะครับประมาณ 8-90 บาทชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าคิดกันเป็นเดือนครับเป็นเดือน Sany ปัจจุบันนะครับดูแลโดยแม็ก Sany นะครับ แม็ก Sany ก็คือแม็กเพลนนะแม็ก Sany ครับนะ มีตัว140นะ140นี่ถือว่าหล่อมากครับกับ SY 205นะครับ205 H นะครับ ถือว่า เป็นรถขุดที่โอ้แต่ว่าเป็นปั๊มรุ่นใหม่ใช้ปั๊มเล็กรอด140มีกล้องหลังนะครับเครื่องยนต์ 4JJ K7B นะครับตัวเดินแนปเจสโก้ ค่าตัวก็3 ล้านมีทอนเยอะครับ204นี่3 ล้านต้นๆนะครับ3,900,000นะครับ204ส่วน Develon นะครับ by Doosan ก็น่าจะ3 ล้านกลางๆแล้วแต่ครับนะ แล้วก็คุยกันเอา Develon เนี่ย มาจากแดนแผ่นดินใหญ่นะครับ มาจาก Develon ก็คือ develop นะ develop onward นะครับ <laughs> จะแปลนะก็มารวมกันก็ Develon ประมาณนี้ครับพัฒนาไม่หยุดยั้ง Develon by Doosan นี่ก็ไฟฟ้าน้อยครับโซลาร์น้อย2ตัว โอ้ แตนมาน้องแตนมาใกล้ๆนี่ ส่วน Sany ใช้เครื่องมิซูบิชิ 4M50 158 พลังม้าของมันเร็วครับ ค่าตัวนี่ไม่แรงครับไม่แรง นะ จับต้องได้ 3,990,000นี่ก็โอ้ถ้าเทียบกับค่ายอื่นจากยุโรปจาก ญี่ปุ่นก็ คือ200C ถูกกว่านะครับ ถูกกว่าเยอะเลยค่าตัวของเขา สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เอาให้พี่น้องชมกันเต็มอิ่ม แม่วันนี้เอาร่มมากางร่มเนี่ย โอเคครับ กางร่มนี่เย็นดีครับ เย็นดี เย็นดีกว่าใส่หมวกนะ โอ้ ต่อไปต้องใช้ร่มแล้วแหละ ใช้หมวกและใช้ร่มด้วยครับ โอ้ ยังกับเสียงผึ้งน้อง ยังกับเสียงผึ้งเลย งัวเงียไปหมดครับ ส่วนคนขับเนาะ คนขับก็กินเงินเดือน อาจจะกินรายวันบ้างครับ แต่ว่าอยู่ห้อง อยู่ VIP คนซื้อไม่ได้ครับ คนขับไม่ได้ซื้อครับ โอ้ รู้สึกว่าร่มจะ แดดจะตกครับพี่น้อง ร่มมาแล้ว โอ้ มีสายเข้าครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ Sany ก็ Max Sany ครับ จัดให้ หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ลอกอ่างเก็บน้ำนี่ครับ โอ้ 10 ล้อวิ่งอยู่นู่นครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ